สายลมพัดโชยใบไม้ไหวระรัวแสงแดดอ่อนๆสาดส่องลงมาบนสนามหญ้าสีเขียวขจีของมหาวิทยาลัยขอนแก่นณที่แห่งนี้ความรู้สึกแอบรักของ พลอย สาวน้อย ปีหนึ่งคณะศิลปกรรมที่มีต่อ พี่กัน รุ่นพี่ปีสี่หนุ่มหล่อเจ้าเสน่ห์คณะวิศวกรรมศาสตร์ ก็กำลังเบ่งบานขึ้นเรื่อยๆ ทุกวันพลอยจะแอบมองพี่กันจากมุมไกลๆเฝ้ามองทุกการกระทำตั้งแต่การหัวเราะที่สดใสไปจนถึงความจริงจังขณะที่พี่กันกำลังตั้งใจเรียน ใบหน้าคมคายดวงตาที่แฝงไปด้วยความฉลาดล้วนทำให้ใจพลอยเต้นแรงไม่หยุด วันหนึ่งโอกาสทองก็มาถึงพลอยได้มีโอกาสช่วยพี่กันทำงานกลุ่ม ความตื่นเต้นทำให้มือพลอยสั่นแต่พี่กันก็ใจดีคอยให้คำแนะนำและช่วยเหลือพลอยอย่างเต็มที่ระหว่างนั้นพลอยได้เห็นอีกด้านหนึ่งของพี่กันที่แม้จะดูเข้มแข็งแต่ก็แฝงไปด้วยความอ่อนโยนและความเอาใจใส่ หลังจากวันนั้นความรู้สึกของพลอยก็ยิ่งทวีความรุนแรง พลอยเริ่มเขียนจดหมายถึงพี่กัน แต่ก็ไม่กล้าส่งเก็บซ่อนความรู้สึกไว้ในใจเพียงแค่ได้ใกล้ชิดได้เห็นพี่กันก็มีความสุขแล้ว จนกระทั่งวันงานแสดงผลงานของคณะศิลปกรรม พลอยได้รวบรวมความกล้านำดอกไม้ช่อเล็กๆและจดหมายที่เขียนไว้มอบให้พี่กันใบหน้าของพลอยแดงก่ำใจเต้นรัวเหมือนกลองรบ พี่กันรับดอกไม้และจดหมายด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน สายตาอบอุ่นทำให้พลอยรู้สึกปลอดภัยและมีความสุขอย่างบอกไม่ถูกแม้ว่าพี่กันจะยังไม่ตอบรับความรู้สึก แต่เพียงเท่านี้ก็ทำให้พลอยมีความหวังและกำลังใจที่จะเดินหน้าต่อไป เรื่องราวความรักของพลอยและพี่กันยังคงดำเนินต่อไปด้วยความหวังความตื่นเต้นและความสุขเล็กๆน้อยๆที่ค่อยๆสะสมจนกลายเป็นความรักที่งดงามและน่าจดจำในมหาวิทยาลัยขอนแก่นเมืองขอนแก่นบ้านเกิดของพลอย